เคยรู้สึกไหมว่าทำงานแทบตาย เหนื่อยจนแทบไม่มีแรงกลับบ้าน แต่เงินเดือนก็ยังไม่พอใช้ เคยไหมที่นั่งกดแอปธนาคาร แล้วถอนหายใจเบาๆ เพราะรู้ว่าหนี้ยังอยู่เท่าเดิม เคยถามตัวเองบ้างไหมว่าหนี้เราจะเป็นหนี้แบบนี้ไปอีกกี่ปี คลิปนี้จะพาคุณเข้าใจแนวคิดในการจัดการหนี้ที่ใช้ได้จริง ไม่ใช่แค่ทางทฤษฎี ฟังจบ คุณจะรู้ว่ามีทางออก และคุณเองก็เริ่มเปลี่ยนชีวิตได้ตั้งแต่วันนี้ ลองหลับตาแล้วนึกภาพตาม คุณตื่นเช้ามาแบบไม่ต้องกังวลว่าบัตรเครดิตใบไหนจะโทรมาตามอีก คุณใช้จ่ายด้วยเงินสดที่คุณมี คุณนอนหลับสนิท โดยไม่ต้องกังวลว่าดอกเบี้ยจะกินเงินเดือนคุณไปอีกเท่าไหร่ นี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่มันคือชีวิตจริงของหลายคนที่ใช้แนวคิดของ Dave Ramsey Dave Ramsey คือใคร เขาเคยล้มละลายจากหนี้หลายล้านดอลลาร์ แต่กลับมาได้ด้วยแนวคิดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เขาเชื่อว่าการจัดการหนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข แต่คือเรื่องของพฤติกรรมและวินัย เขาวางระบบที่เรียกว่า Baby Steps เพื่อให้คนธรรมดาแบบเรากลับมาควบคุมชีวิตได้ ไม่ต้องฉลาดทางการเงิน ไม่ต้องเป็นนักบัญชี ขอแค่คุณลงมือทำตามลำดับอย่างมีวินัย ผลลัพธ์จะมากกว่าที่คุณคิด แล้วเราควรเริ่มจากตรงไหน เริ่มจากถามตัวเองง่าย ๆว่า คุณอยากเป็นหนี้ไปจนแก่จริงหรือเปล่า คุณอยากให้เงินที่คุณหาได้ไปเป็นดอกเบี้ยให้ธนาคาร หรือให้ครอบครัวคุณมีชีวิตที่ดีขึ้น แนวคิดแรกที่เดฟพูดถึงคือ Emergency Fund หรือเงินฉุกเฉิน ตั้งเป้าเก็บเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์แรก หรือประมาณ สามหมื่น บาท ไว้ใช้ในกรณีจำเป็น เพราะเมื่อไม่มีเงินฉุกเฉิน ทุกปัญหาจะกลายเป็นหนี้ยางรถรั่ว กลายเป็นรูดบัตร ลูกไม่สบาย กลายเป็นหนี้บุญคุณ เงินก้อนเล็กๆ ก้อนนี้แหละ คือจุดเริ่มของชีวิตใหม่ เมื่อมีเงินฉุกเฉินแล้ว เดฟแนะนำให้ทำ snowball method เอาหนี้ทั้งหมดมาเรียงจากน้อยไปมาก แล้วจัดการตัวที่เล็กที่สุดก่อน เพราะชัยชนะเล็กๆ จะสร้างพลังใจที่ใหญ่ สมองคนเราไม่ตอบสนองต่อดอกเบี้ย แต่มันตอบสนองต่อความรู้สึก ชนะ เหมือนเวลาเราไดเอทแล้วน้ำหนักลดกิโลแรก มันกระตุ้นให้เราอยากไปต่อ เคล็ดลับนี้ใช้ได้เหมือนกันกับการจัดการหนี้ ตัวอย่างหนึ่งที่เห็นชัดคือคู่รักชาวอเมริกันที่เคยมีหนี้ร่วมกันกว่า สาม ล้านบาท พวกเขาเริ่มเก็บเงินฉุกเฉิน ตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ขายรถหรู เปลี่ยนเป็นขับคันเก่าที่ไม่ต้องผ่อน เลิกใช้บัตรเครดิต ใช้เงินสดเท่านั้น และจัดการหนี้ทีละก้อนตาม Snowball Method ภายใน สาม ปี พวกเขาปลอดหนี้ทั้งหมด และเริ่มลงทุนได้ วันนี้พวกเขามีบ้านเป็นของตัวเอง และชีวิตที่ไม่ต้องกลัวโทรศัพท์จากเจ้าหนี้ มีงานวิจัยจาก Northwestern Mutual ที่พบว่า คนที่มีหนี้มากกว่า หนึ่งแสน บาท มีแนวโน้มจะนอนไม่หลับและวิตกกังวล สูงกว่าคนทั่วไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันกัดกร่อนสุขภาพจิตและความสุขของเรา และที่น่ากลัวกว่าหนี้คือการชินกับมัน แต่ข่าวดีคือ คุณไม่ต้องเป็นอัจฉริยะทางการเงินเพื่อหลุดจากหนี้ คุณแค่ต้องเริ่มต้น ตั้งงบประมาณรายเดือนอย่างจริงจัง หยุดใช้จ่ายโดยไม่วางแผน และบอกตัวเองว่านี่คือศัตรูไม่ใช่เพื่อนร่วมชีวิต ทุกครั้งที่คุณจ่ายหนี้ได้หนึ่งก้อน คืบหน้าไปหนึ่งก้าว คุณกำลังเดินออกจากวงจรที่ดูเหมือนไม่มีทางหนี Dave Ramsey บอกไว้ว่า ชีวิตที่ไม่มีหนี้ไม่ใช่แค่สบายใจ แต่มันคืออิสรภาพที่แท้จริง คุณไม่ต้องรอให้ได้เงินเดือนมากขึ้นเพื่อเริ่ม เพราะคนที่มีเงินเดือนมาก แต่ใช้ไม่เป็นก็จนเหมือนเดิม แต่คนที่มีเงินน้อยแต่จัดการดี อาจรวยกว่าคนที่มีล้านเสียอีก ลองคิดแบบนี้ ถ้าตอนนี้คุณติดลบเดือนละ สามพัน บาทจากดอกเบี้ยหนี้ แล้วคุณจัดการหนี้หมดภายใน สอง ปี อีก สิบ ปีข้างหน้า คุณไม่ต้องเสียเงินเกือบ สามแสนหกหมื่น บาทกับดอกเบี้ยอีกต่อไป คิดดูว่าคุณจะใช้เงินก้อนนั้นทำอะไรได้บ้าง คืนนี้ลองนั่งเงียบๆ แล้วเขียนหนี้ของคุณทั้งหมดลงบนกระดาษ เรียงมันจากน้อยไปมาก แล้วตั้งใจว่าคุณจะจัดการมันทีละก้อน เลิกใช้บัตรเครดิต ตั้งงบอย่างเข้มงวด และมองทุกการจ่ายหนี้ว่าการซื้ออิสรภาพไม่ใช่ภาระ ชีวิตคุณไม่ต้องเป็นแบบเดิมซ้ำๆ ถ้าคุณเริ่มวันนี้อีกไม่กี่ปีข้างหน้า คุณอาจเป็นคนที่บอกเรื่องนี้ให้คนอื่นฟัง ด้วยรอยยิ้ม และไม่มีหนี้ในใจอีกต่อไป ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แสดงว่าคุณไม่ใช่แค่คนที่อยากปลดหนี้ แต่คุณคือคนที่กำลังเลือกจะเปลี่ยนอนาคตของตัวเอง เพราะการไม่มีหนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคืออิสรภาพของชีวิต และการจะไปถึงจุดนั้นต้องมีมากกว่าความตั้งใจ ตอนต่อไปเราจะพาคุณไปดูวิธีลงมือทำแบบง่ายที่สุดที่ใครๆก็เริ่มได้วันนี้เลย วิธีที่ หนึ่ง ตั้งงบแบบ Zero Based Budget ใช้เงินทุกบาทให้คุ้มที่สุด เคยสงสัยไหมว่า เงินเดือนเข้าวันนี้ทำไมพอสิ้นเดือนถึงหายไปหมดแบบจับไม่ได้เลย เคยลองจดรายรับรายจ่าย แต่ก็ยังเก็บเงินได้จริงจังเสียที ปัญหาไม่ใช่แค่การใช้เงินมากเกินไป แต่อยู่ที่เราไม่รู้ว่าเงินแต่ละบาทจะไปอยู่ที่ไหน Dave Ramsey แนะนำแนวคิดการตั้งงบแบบ Zero Based Budget ซึ่งไม่ใช่การห้ามใช้ แต่คือการสั่งให้เงินทำงานตามแผน หลักการง่ายๆ คือ ทุกบาททุกสตางค์ที่คุณมีในเดือนนั้น ต้องมีหน้าที่ เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท ก็ต้องรู้ว่า ห้าพัน ไปที่ค่าเช่า สามพัน ไปที่อาหาร สองพัน ไปที่หนี้ เหลือเท่าไหร่ จะออม จะเก็บ จะใช้ ต้องถูกระบุทั้งหมด จนสุดท้าย งบคงเหลือต้องเท่ากับ ศูนย์ บาท เพราะถ้าคุณไม่สั่งเงิน มันจะหายไปเองโดยไม่บอกลาสักคำ ตัวอย่างจริงของแม่บ้านคนหนึ่งในอเมริกา จากคนที่ไม่เคยมีเงินเก็บเลยแม้แต่เดือนเดียว เมื่อเริ่มตั้งงบแบบ Zero Base เดือนแรก เธอประหยัดได้เกือบ สี่พัน บาท และใช้หนี้หมดภายใน หนึ่ง ปีครึ่ง คืนนี้ลองเปิดไฟล์ Excel หรือใช้แอปที่คุณถนัด กำหนดหน้าที่ให้ทุกบาทที่คุณมี แล้วคุณจะเห็นว่าการใช้เงินอย่างมีแผน คือก้าวแรกของการใช้ชีวิตอย่างอิสระ วิธีที่ สอง ทำไม Dave Ramsey ถึงห้ามใช้บัตรเครดิตเด็ดขาด คุณเคยรู้สึกภูมิใจไหมว่า เวลารูดบัตรแล้วได้แต้มได้เครดิตเงินคืน คุณคิดว่าการใช้บัตรเครดิตทำให้คุณมีวินัยในการจ่าย แต่ความจริงคืออะไร Dave Ramsey เชื่อว่าบัตรเครดิตเป็นกับดักทางจิตวิทยา เพราะเมื่อคุณรูด คุณไม่รู้สึกว่าคุณเสียเงิน สมองจะไม่เจ็บเท่ากับการหยิบเงินสดออกจากกระเป๋า และนี่คือจุดที่คนจำนวนมากติดหนี้แบบไม่รู้ตัว งานวิจัยจาก เอ็ม ไอ ที พบว่าคนที่จ่ายด้วยบัตรเครดิต มักใช้จ่ายมากกว่าคนที่จ่ายด้วยเงินสดถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์และกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่มีหนี้บัตรเครดิต ยอมรับว่าพวกเขาไม่คิดว่าจะใช้มากขนาดนั้นตั้งแต่แรก เดฟจึงแนะนำว่าให้ตัดบัตรเครดิตทิ้งทุกใบ แล้วใช้เงินสดหรือเดบิตเท่านั้น คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความเจ็บที่ดี มันคือการเตือนให้คุณเลือกใช้เฉพาะสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ ลองหยุดใช้บัตรเครดิตสัก สามสิบ วัน คุณจะรู้ว่าหลายอย่างที่คุณเคยซื้อไม่จำเป็นเท่าที่คุณคิดเลย วิธีที่ สาม เคลียร์หนี้แบบ snowball วิธีจัดการหนี้ที่เห็นผลชัดเจนที่สุด คุณมีหนี้หลายก้อนใช่ไหม บางก้อนดอกเบี้ยสูง บางก้อนยอดน้อย บางก้อนก็ไม่มีทางจ่ายหมดเร็วๆนี้ แล้วคุณสงสัยว่าควรเริ่มจ่ายหนี้จากตรงไหนก่อนดี หลายคนคิดว่าต้องจัดการหนี้ดอกเบี้ยสูงก่อนถึงจะคุ้ม แต่นั่นไม่ใช่วิธีที่ได้ผลกับพฤติกรรมมนุษย์ Dave Ramsey แนะนำวิธี Debt Snowball คือการเริ่มจากหนี้ก้อนเล็กที่สุดก่อน จ่ายให้หมด แล้วเอาเงินก้อนนั้นไปทบกับก้อนต่อไป จนหนี้ทั้งหมดถูกเคลียร์ไปเหมือนลูกบอลหิมะกลิ้งไปเรื่อยๆ เพราะมนุษย์ต้องการกำลังใจมากกว่าความคุ้มค่า การเคลียร์หนี้ก้อนเล็ก คือชัยชนะที่มองเห็น และมันจะผลักให้คุณไม่หยุดไปกลางทาง ตัวอย่างของชายหนุ่มที่มีหนี้ เจ็ด ก้อนรวมกว่า สี่แสน บาท เขาเริ่มจากจ่ายหนี้ ห้าพัน บาทก่อน และใช้วิธี snowball อย่างเคร่งครัด ภายใน สอง ปี เขาปลดหนี้ทั้งหมด และเขาบอกว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่เงิน แต่คือโมเมนตัมที่ทำให้เขาไม่ยอมแพ้ คืนนี้ลองเขียนหนี้ของคุณเรียงจากก้อนเล็กที่สุด แล้วเริ่มเคลียร์ก้อนแรกให้เร็วที่สุด เพราะทุกก้อนที่คุณปลดคืออีกก้าวหนึ่งสู่ชีวิตที่ไม่มีหนี้อีกต่อไป วิธีที่ สี่ จัดการรายจ่ายครอบครัวแบบทีมเวิร์กใช้เงินอย่างสามัคคี ไม่ทะเลาะเรื่องเงินอีกต่อไป เคยมีไหม แค่จะพูดเรื่องเงินในครอบครัว ก็รู้สึกเครียดทันที หนึ่งคนอยากเก็บ อีกคนอยากใช้ พูดถึงบัตรเครดิตทีไร ก็กลายเป็นสงครามย่อยๆ ในบ้าน แล้วคุณเคยคิดไหมว่า เรื่องเงินที่ไม่เคยคุยกันจริงจัง อาจเป็นระเบิดเวลาของชีวิตคู่ Dave Ramsey บอกไว้ว่า ถ้าเงินคือปัญหาอันดับต้นๆของการหย่าร้าง งั้นเราควรแก้มันให้เป็นอันดับแรก การจัดการรายจ่ายครอบครัว ไม่ใช่แค่การตัดงบ หรือบ่นว่าใครใช้มากไป แต่มันคือการมีเป้าหมายร่วมกัน เป้าหมายที่ชัดว่า อยากปลดหนี้ อยากมีบ้าน อยากมีเงินเก็บเพื่ออนาคตลูก เพราะเมื่อเรามีภาพเดียวกัน เราจะไม่ทะเลาะกันเรื่องวิธี งานวิจัยของ University of Denver พบว่า คู่รักที่นั่งทำงบประมาณรายเดือนร่วมกัน มีความพึงพอใจในความสัมพันธ์ สูงกว่าคู่ที่ไม่เคยคุยเรื่องเงินถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ลองตั้งเวลาในแต่ละเดือน เรียกว่าประชุมครอบครัวเรื่องการเงิน เตรียมเครื่องดื่มโปรด เปิดเพลงเบาๆ แล้วคุยแบบ partner ไม่ใช่คนหนึ่งสั่ง อีกคนรับคำสั่ง เริ่มจากความฝันร่วมกันก่อน แล้วค่อยวางงบประมาณอย่างเป็นธรรม คุณจะพบว่าเงินไม่ได้ทำให้ครอบครัวห่างกัน แต่การไม่พูดถึงเงินต่างหากที่ทำให้เราไม่เข้าใจกัน คืนนี้ลองถามคนข้างๆว่า ถ้าเราหมดหนี้ได้ภายใน สอง ปี เราอยากทำอะไรด้วยกันที่สุด คำถามนี้อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณมองเงินไปตลอดชีวิต วิธีที่ ห้า สร้างรายได้เพิ่มโดยไม่ต้องลาออกจากงาน คุณเคยคิดไหมว่า ชีวิตคุณอาจไม่เปลี่ยน แค่เพราะรายได้ยังเท่าเดิม ในขณะที่ค่าใช้จ่ายและหนี้เพิ่มขึ้นทุกปี Dave Ramsey เชื่อว่าการจัดการหนี้จะเร็วขึ้น ถ้าคุณเพิ่มรายได้ ไม่จำเป็นต้องลาออก ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเปิดธุรกิจ แต่ต้องกล้าที่จะใช้ทักษะเดิมในมุมใหม่ คุณมีเวลาหลังเลิกงาน สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันไหม ลองใช้เวลานั้นสร้างรายได้เสริม อาจเริ่มจากของง่ายๆ เช่น สอนออนไลน์จากความรู้ที่คุณมี ทำอาหารขายเพื่อนร่วมงาน ถ่ายรูปสินค้าให้ร้านค้าเล็กๆ หรือแม้แต่ขับ Grab วันหยุดถ้าคุณมีรถ ในโลกยุคนี้ มีคนหารายได้จากการรีวิวสินค้าแบบไม่ต้องซื้อ มีคนเขียนคอนเทนต์จากบ้านได้เงินเป็นหมื่นต่อเดือน และหลายคนใช้เงินจำนวนนั้นไปโปะหนี้จนหมดก่อนเวลา ตัวอย่างของคุณอาร์ต พนักงานออฟฟิศที่มีหนี้ สองแสนห้าหมื่น บาท เขาเริ่มทำงานเสริมเป็นฟรีแลนซ์กราฟิกวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง รายได้เสริมเดือนละ หกพัน ถึง แปดพัน บาท ใช้เงินทั้งหมดจ่ายหนี้ก้อนเล็ก และสะสมจนหมดภายใน สิบแปด เดือน เขาบอกว่ามันไม่เหนื่อยเท่ากับความรู้สึกโดนหนี้กดไว้ทุกวัน คืนนี้ลองเปิดโน้ตในมือถือ แล้วจด สาม ทักษะที่คุณทำได้ดี แล้วลองถามตัวเองว่า มีใครที่ยอมจ่ายเงินให้ฉันทำสิ่งนี้หรือไม่ รายได้เสริมอาจอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด วิธีที่ หก mindset ที่คนรวยปลูกฝัง แต่คนทั่วไปมองข้าม เคยสังเกตไหมว่า คนที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน มักจะคิดต่างในเรื่องเล็กๆ ที่เราไม่ทันมอง Dave Ramsey ไม่ได้แค่สอนเรื่องเงิน เขาสอนเรื่องวิธีคิดที่เป็นรากฐานของอิสรภาพทางการเงิน เขาบอกว่า คนทั่วไปมองว่าหนี้คือเครื่องมือ แต่คนรวยมองว่าหนี้คือกับดัก คนทั่วไปใช้เงินเพื่อตอบสนองความอยาก แต่คนรวยใช้เงินเพื่อซื้อเวลาในอนาคต คนทั่วไปอยากดูเหมือนรวย แต่คนรวยจริง ๆ มักแต่งตัวธรรมดาและเก็บเงินเงียบๆ งานวิจัยของโทมัส เจ สแตนลีย์ผู้เขียน The Millionaire Next Door พบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเศรษฐีในอเมริกา เป็นที่ไม่ใช่ลูกคนรวย แต่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่เปลี่ยนรถทุกปี ไม่เปลี่ยนมือถือตามแฟชั่น เขาแค่คิดระยะยาวมากกว่าคนทั่วไป คุณไม่ต้องรอให้มีเงินเยอะ ถึงจะเริ่มคิดแบบคนมีเงิน แต่คุณต้องเริ่มคิดแบบคนมีเงิน เพื่อจะมีเงินเยอะในอนาคต คืนนี้ลองตั้งคำถามกับตัวเอง สิ่งที่ฉันซื้อวันนี้ช่วยให้ชีวิตฉันดีขึ้นอีก ห้า ปีไหม ถ้าคำตอบคือไม่ อาจถึงเวลาวางมันลง จำไว้นะครับหนี้อาจเริ่มจากความไม่ตั้งใจ แต่การไม่มีหนี้ต้องเริ่มจากความตั้งใจจริง วันนี้คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างพร้อมกัน แค่เริ่มจากก้าวแรกที่ถูกต้อง ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเห็นภาพชีวิตที่เป็นไปได้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป และถ้าคุณกำลังจัดการหนี้อยู่ ลองคอมเมนต์มาแชร์ว่าตอนนี้คุณอยู่ที่จุดไหนของเส้นทาง เพราะบางทีแค่ได้พูดออกมาก็เป็นแรงผลักดันให้เราไปต่อได้จริง ๆ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ